น้ำท่วม2 เดือนกินนอนตัวกลมดิ๊กเลย มาแล้วเขาปื๊ดเลยครับปื๊ด โอ้ยไม่มีใครยอมครับไปกันฝุ่นตลบ เวลาเป็นของช่องเอ มาดูแล้วสูสี ใครจะเข้าไป เวลาเป็นของช่องบี762 เอนั้น78อายุ จะยอมหรือเปล่า ชนกออกนำก่อน เวลาไทย จะยอมลูกอรุณหรือเปล่า ออกนำก่อนด้วย ดูแล้วยิ่งไกลยิ่งยาว นะครับ16ชิงที่3นั้น311กับ310อันดับที่5 303มารถไปตรวจสภาพด้วย เอาละครับ316ในช่องเอนั้น ฟาวไม่เป็นไรยังมีในเที่ยวที่2มากันไม่ได้ ถึงจะมีเที่ยว แบบเนียนๆนะครับ มันบีบหัวใจ ยิงออกก่อนก็ แล้วไปแล้ว ดูแล้วถือว่าสูสีนะครับ ชนะคนละเที่ยวเที่ยวที่3จะเป็นของไทย